GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame
สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาในเกม BLEACH เทพมรณะ ชีวิตนิรันดร์นั่นเองครับผมกำลังเป็นกระแสณตอนนี้เลยนะฮะผมเดี๋ยว GaoGame จะมาทำเกม BLEACH ไปพร้อมกับทุกคนครับผมกับคอนเทนต์นี้เลยครับผมเราจะโตไปด้วยกันกับ BLEACH เทพมรณะ ชีวิตนิรันดร์ อี พี หนึ่งครับผมผมจะมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับผมแล้วเรามาดูกันว่าแนวทางการเล่นจะเป็นยังไงเราจะสุ่มได้ตัวแบบไหนแล้วเราจะตัดตัวยังไงแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมไป let's go
Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ
โอเคครับผมขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาสมัคร ไอ ดี เกมก่อนนะครับผมโดยจะมีให้เราเลือกอยู่หลายแบบเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์สมาชิกครับผมแล้วก็ Facebook แล้วก็ Google นะครับผมแล้วแต่ใครจะสมัครแบบไหนยังไงนะครับผมแต่ผมจะเลือกสมัครแบบ Google นะครับผมอ่านั่นก็คือ Gmail นั่นเองครับผมอ่าผมได้ทำการคลิกสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ายืนยันนะครับผมจากนั้นครับผมถ้าเป็นแบบอ่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยเขาจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะส่วนผมเนี่ยเลือกไว้แล้วแต่ผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผมเอาเลขอะไรดีสวยๆนะครับผมเอาอ่าอะไรดีต้องหนึ่งละกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผมโอ้แต่มันก็แดงเถื่อนเหมือนกันเนาะเอาเลขอะไรสวยๆดีครับผมเอ ไอ ดี หลักผม ไอ ดี ยี่สิบเอ็ดนะเอาเป็นสองหนึ่งสองละกันสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง สองหนึ่งสอง เอาอะไรดีเอาอะไรดีหรือว่าเอาใหม่ไปเลยอ่ะสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดไปเลยแล้วกันล่าสุดนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันตั้งแต่ตอนแรกได้เลยนะครับผมรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับผมล็อกอินทันทีไปเลยครับผม อ่ายืนยันเริ่มเกม นะฮะ รอสักครู่ดาวน์โหลดนะครับผมหน้าปกก็จะเป็นครับผม Kenpachi ครับผม อ่าแล้วก็ตัดมาที่ครับผมโอ้โหอิจิโกะครับผมกำลังพูดอะไรฉันคือ
俺は黒崎一護、じゅうごさい、高いち。
อิจิโกะอายุสิบห้าปีมปลายปีหนึ่งนะฮะตามเนื้อเรื่องในอนิเมะเลยนะครับผมหรือว่ามังงะเลยนะฮะครอบครัวเปิดคลินิกอยู่ในเมืองมีชีวิตผู้คนไปไปมามาบางทีด้วยเหตุนี้นะครับผม
実家は町医者。人様の命を預かったり預か
อ่า ฉันจึงเห็นวิญญาณมาตั้งแต่เกิด
そのせいかどうかは知らないが、
มีความสามารถพิเศษนั่นเองครับผม
とにかく物心ついた。
ในคืนนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆคลิกดูเรื่องราวไป ชวบทะลุนะครับผมประตูมาเลยจะวากอิจิโกะเธอเป็นใครนะฮะ
てめえは誰だ。
Rukia ครับผมไกลมาก <laughs> ก็โดดถีบ Rukia สักงานนะครับผมใกล้มากทำไมใกล้แบบนี้ใหญ่งี่เง่านะฮะ
期待したねえボケ。
นายเห็นฉันหรือนี่ฮะ
貴様、
อิจิโกะก็บอกว่าฮะเธอพูดอะไรฉัน
私の姿。
あ？
ไม่เข้าใจเห็นที่ว่าคืออะไร
何わけのわかんねえこと言ってやがんだ。見えるに決まってる。
Rukia ก็เดินเข้ามาครับผมคนทั่วไปมองไม่เห็นฉันหรอกนะ
私の姿を見ることなどできんはずなのに、私は
ฉันคือยมทูตนะครับหลังจาก Rukia อธิบายสถานการณ์ทุกอย่างครับผมงั้นเหรออิจิ
死に。
そうか。
โกะตอบนะแปลว่าเธอคือยมทูตงั้นเหรอมาจากสถานที่ไกลโพ้นที่เรียกว่า
つまりあんたは死神で、そのソウルソサイティとかいうところから、
โซ อ่า โซโซไซตี้เหรออ่าประมาณขับไล่วิญญาณร้ายงั้นเหรอใครจะเป็นเชื่องี่เง่านั่นเองครับผม
はるばる悪霊退治。信じられるかボケ！
จากนั้นนะฮะฮอโลก็ปรากฏตัวมาครับผมวิญญาณที่มีความเข้มสูงอยู่ใกล้ๆโฮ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  ฉันได้ยินแล้วนี่มันเสียงของ ฮอโลจริงด้วยนะครับแล้วก็
間違いない。フォローの声だ。
จักดาบกรี๊ดนะน้องสาวนะฮะ ยูซึนะครับผมวิ่งไปครับผมตามเนื้อเรื่องอออกไปนอกบ้านก็ไปเจอครับผม ฮอโลตัวบักเอกครับผมจากนั้นก็เข้าสู่เนื้อเรื่องอย่าเข้ามานะ Rukia บอกนะครับผม มันคือเสียงของฮอโล โฮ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 จากนั้นก็เกิดการปะทะขึ้นนะครับผม
フォローの声だ。
เชือชะชิชะฟันดาบกันไปกันมาแล้วก็โอ้โห Rukia ก็ล้มลงไปครับผมยมทูตนะฮะถ้าอย่างนั้นทุกคนต้องได้แต่รอเป็นอาหารของมันแล้วล่ะ อยากช่วยครอบครัวของนายไหม
奴の餌になるのを家族。
แน่นอนอยู่แล้วอิจิโกะก็ครับผม
当たり前だ。
Rukia ก็นายก็ต้องกลายเป็นยมทูตซะนะครับผมต้องแทงดาบวิญญาณไปที่หน้าอกของนายแล้วนายจะแบ่งพลังให้กับนายนะครับผมก็คือต้องตายก่อนเอาแล้วก็กลายเป็นยมทูตนะโอ้โหโหโหก็ต่อส่งดาบมา
がこの斬魄刀を体の中心に突き刺す。そこに私が。
อ่ามาเลยครับผม
刀を
死神で
ก็ตามเนื้อเรื่องก็
朽ち切る。
เอามาแทงดาบเข้าไปที่หน้าอกของอิจิโกะ ฟืบแล้วก็กลายเป็นยมทูตทันทีครับผมจำไว้นี่แหละคือฐาน
俺はうちの連中に手挙げた罪が重いし。
ที่แกครับผมโทษฐานที่แกเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัวของฉันไอ้หน้าปากกะโหนะแปะซะน่ารักเชียวครับผม
魚面！
อ่าจากนั้นก็ตัดฉากนะครับผมมาที่ รูปแบบการเล่นของเกมนะครับผมมันก็บอกให้ชี้ตรงรูปอ่ารูปโปรไฟล์ของอิจิโกะนะครับผมแล้วก็ชี้ไปมันก็เป็นการอ่าใช้ skill ของอิจิโกะครับผมรูปแบบของ skill ครับผมก็จะมีแบบอ่าโจมตีปกติแล้วก็การใช้ skill แล้วก็ ulti นะครับผมคร่าวๆเมื่อกี้เราใช้นะครับผม อ่ารูปแบบ skill อ่าแบบแบบยังไงครับ รูปแบบ skill นะครับผม แล้วอันนี้เป็น ulti เวลากด ulti แล้วก็ต้องกดลากขึ้นไปนะครับผมอ่านี่ครับผมลากขึ้นไปตามเนื้อเรื่องอ่ามันก็ใช้ ulti เรียบร้อยตายเลยนะครับผม หลักๆก็จะมีโจมตีปกติโจมตีโดยใช้ skill แล้วก็โจมตีโดยใช้ ulti นั่นเองครับผม เรียบร้อยชนะครับผมอ่าได้สามดาวเลยทีเดียวไปกันต่อครับผม อ่าหลังจากที่กำจัดครับผมโฮโลเสร็จแล้วนะฮะก็ตัดฉากมาที่อิจิโกะอีกทีหนึ่งครับผม เธอตั้งใจจะแบ่งพลังวิญญาณให้เขาแค่ครึ่งเดียวมันเล่นดูดพลังไปซะหมดเลยเจ้าหมอนี่มันอ่า
半分の霊力を与えるつもりが全て奪い取られてしまう。こいつは一体。
เช้าวันต่อมานะฮะ อ่าตัดมาที่ บ้านห้องของอิจิโกะครับผมพี่ค่าอาหารเช้าเสร็จแล้ว
お兄ちゃん、
ถ้าไม่รีบอาหารเช้าจะสายเอานะ
早く朝ごはん食べないと遅刻するよ。
โอ้โห บ้านพังเป็นหน้ากองนะฮะในการรถบรรทุกเสยเข้ามาเลยครับผมบาดแผลของคนหายไปเกลี้ยงมีวัตถุจัดการภายใน
二人の傷は綺麗に消えてるし、
ภายเอ่อภายในหลังงั้นเหรอ
死神流のアフターケアってやつか。
จัดการ จัดการนายภายหลังงั้นเหรอแปลอะไรของมันเนี่ย ยายนั้นคงกับ
あいつは
โซโซไซตี้เป็นแล้วสินะ
ソウルソサエティとかいうところへ帰った。
ดูกันต่อนะครับผม อ่าจากนั้นก็การดำเนินของตัวเกมเนี่ยก็ไม่ยากนะมันจะมี quest ให้เราคลิกนะครับผมตัวละครมันก็จะเดินไปตาม quest ของมันโดยอัตโนมัตินะครับผมนี่ครับผมอ่าก็มาเจอ Rukia กันนะ Rukia ปรากฏต่อหน้าอิจิโกะนะทางนั้นนักเรียนย้ายใหม่ครับผมแล้วก็กดไปครับผม เนื้อเรื่องก็ไม่ยากนะครับผมมันเป็นเกม turn-based คล้ายๆกับ
よろしく。
One Punch Man นั่นเองครับผมฝากตัวด้วยนี่หล่อนทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
なんでここにいんだよ。
เธอยังไม่กลับไปโลกที่เรียกว่าโซโซไซตี้งั้นหรือ
ソウルソサエティとかいうとこに帰ったんじゃなかったのか。
เจ้าโง่มีแต่ยมทูตที่จะกลับโซไซตี้ได้เพราะเมื่อวานนายชิงพลังยมทูตของฉันไปเกือบหมด
たわけ。あそこへ帰れるのは死神。昨夜、
ฉันไม่มีพลังนั้นแล้วอะไรฉันจะไม่รู้เรื่องนี้เลยจากนี้จนกว่าจะฟื้นฟูพลัง
私の死神と、今の私にその
知らねえよ。
นายต้องช่วย
私に力が戻るまで、
ทำ quest ยมทูตแทนฉันฉัน
死神としての仕事を手伝っている。
ขอปฏิเสธฉันไม่อยากต่อสู้กับไอ้สัตว์ประหลาดนั้นอีกแล้ว
あんな化け物と戦うのは二度とごめんだ。
และยังไงก็เมื่อวานนายสอยมันไปซะแจ๋วเลยนี่นะครับผม
だけど、昨日は見事にやってみせたではないか。
อ่าก็เพราะครอบครัวฉันถูกเล่นงานฉันไม่มีทางสู้กับสัตว์ประหลาดพันนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ
それは身内が襲われてたからだ。赤の他人のためにはとてもじゃねえが戦えねえ。
โทษทีที่ทำให้ผิดหวัง
期待を裏切るようで悪いけどな。
จากนั้นก็ Rukia ก็จัดการดึงวิญญาณของอิจิโกะออกมานะครับผมนี่ร่างร่างจริงก็สลบไปร่างยมทูตก็ออกมาตามฉันมาอ่านะครับผม
そうか。ならば仕方あるまい。ついてこい。
แต่ถ้าใครไม่อยากอ่าไม่อยากดูเนื้อเรื่องมันจะมีให้คลิกข้ามไปได้นะครับผมอันนี้เราไปดู quest หลักกันก่อนคลิกเลยครับผมไม่ได้ยากนะฮะ มันก็ auto ของมันโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ดูกันต่อครับผมมาที่สนามเด็กเล่นครับผมนี่ยังจะไปที่ไหนนะ
ああ、どこまで行くつもり。
ก็ใกล้แถวนี้แหละอะไรนะ
この辺りだ。
สิบห้านาทีก่อนหลังเวลาเที่ยง
なんだよ。
指令だ、ソウルソサエティから。
ภายในระยะยี่สิบเมตรของสวนสาธารณะจะมีโฮโลปรากฏตัวขึ้น คงจะมีจิตวิญญาณที่เล็งสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับผมแล้วก็เครื่องหมายตกใจฮะ
おそらく、この公園についているプラス霊が狙
โอ้โหเจอโฮโลแมงมุมไล่เด็กอยู่นะฮะช่วยผมด้วยโอ้โหอิจิโกะพระเอกเรารีบไปเลย เดี๋ยวสินายจะช่วยเขาเหรอเขาคือคนแปลกหน้าไม่ใช่หรือ
待て！なぜ助ける？
ถึงจะไม่รู้จักแต่เขาถูกโจมตีต่อหน้าฉันฉัน
あの子は赤の他。
だから
จะไม่ช่วยได้ยังไง
助けねえわけにはいかねえだろ。
อย่ามาเล่นเดียงสานะยมทูตต้องปฏิเสธ
甘ったれるな！
ต่อวิญญาณทุกดวงอย่างเท่าเทียมกัน
死神とは全ての霊魂に平等でなければ助けるという覚悟を決めろ。
นะต้องตระหนัก ที่จะช่วยวิญญาณอื่นๆทั้งหมด พระเอกเราจะไม่ไว้หน้านะต้องช่วยก่อนไม่ว่าอยู่ไหนต้องเสียสละชีวิตก็ต้องเอาไปช่วยเตรียมใจหรืออย่างอิจิโกะนะฮะ
どこまでも駆けつけ、その身を捨てても助けるという覚悟をな。
จากนั้นก็ตัดฉากมาที่การต่อสู้อีกเช่นเคยนะครับผมมีโฮโลอยู่สองตัวแล้วก็จะมีร่วมทีมครับผมอยู่สองคน Rukia กับอิจิโกะนะฮะแล้วก็คลิกไปที่การโจมตีปกตินะครับผมโดยที่เราสามารถจะเลือกอ่าการโจมตีโฮโลได้นะนี่ครับผมเลือกได้นะแล้วก็แล้วก็เลือกโจมตีว่าจะให้ใครโจมตีก่อนนะผมเลือกอิจิโกะก่อนนะ ปุ๊บอ่าแล้วตรงตัว P ครับผมตัว P เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ให้เรากดตัวต่อไปครับผมเพื่อที่จะให้การโจมตีของเรา perfect แล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมสังเกตดูนะ นี่ครับผม คลิกแล้วตัว P ปุ๊บแล้วก็คลิก อีกตัวต่อได้เลยครับผมให้สัญลักษณ์มันไปหยุดตรงตัว P พอดีนะนี่ครับผมมันจะขึ้นเครื่องหมายคำว่า perfect ขึ้นมาแล้วการโจมตีของเราจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม โอ้โหโดนติดพิษติดพิษติดพิษ เสียบเสียบโอ้โห จึงจึงจึง อติมาแล้วครับผมเลื่อนขึ้นได้เลยครับผม นี่โอ้โห สวยงามนะมาอันติของ Rukia มาแล้ว โจมตีปล่อยพลังบึ้มเข้าไป
そうか。ならば仕方あるまい。
การโจมตีของ Rukia จะติดอ่า critical ด้วยนะฮะดูจากเมื่อกี้นะครับผม ไปดูกันต่อโอโทชิโร่นะฮะ จากนั้นวิญญาณของเด็ก ก็หายมาลายหายไป
覚悟だとか、なもん知るか。
อ่า
てめえは昨日、
เธอบอกแต่คิดถึงหน้าที่ของยมทูตอยู่หรือไง
体、あん時、
การยืดอกออกมาต่อสู้ไม่คำนึงถึงหน้าที่
死神の義務だからとか、んなこと体を張る時ってな、
อ่าถึงหน้าล็อกมั้งอย่างน้อย
そんなんじゃねえだろ。
นะครับผมฉันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมก็ตัดฉากครับผมไป
少なくとも、俺は、
quest หลักต่อได้เลยฮะการการเล่นก็รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับผม คลิกตรง quest หลักต่อได้เลยนะฮะผมโอ้เดินมาเจอครับผม อิโนอุเอะนั่นเองเจ็บเจ็บอิโนอุเอะ อ่าคุโรซากิคุงนะฮะ
井上！
黒崎くん。
เธอไปโดนอะไรมาอ่าเป็นไรไหม
お前、引かれたのか？
ไม่เป็นไรจ้าฉันแค่โดนเฉี่ยวนิดหน่อยก็เลย
ちょこんって当たっただけだから、
เริ่มฟื้นตัวแล้วนะอ่าสวัสดีจ้าอิโนอุเอะ
もう復活。
นะสวัสดีก็สวัสดีกันไปกันมาเนาะ
ごきげんよう、井上さん。あ、
รอยช้ำตรงนั้นมัน
その足のあざは。
อ๋อโดนรถเฉี่ยวเมื่อกี้เองแผลใหญ่ไม่นานเจ็บหรือเปล่ามีอะไรเหรอ
今ついたのかな。
ひでえな、痛いだろ
อ่าน่าเครียดเชียวป่าขอให้หายไวๆนะให้ไปส่งไหมไม่เป็นไร
あの、どうしたの？ああ。
う。
อ่าโอเคก็
送ってこうか？
ตัดฉากตามรูปแบบของตัวเกมเลยครับผม
大丈夫。
อ่าผู้หญิงคนนี้สนิทหรือเปล่าเธออยู่ใกล้บ้านเป็นเพื่อนที่ดีเลยแหละ
あの女、親しいの？
いや、別に。
พี่ชายของเธอหยุดหายใจในคลินิกของบ้านฉันเมื่อสามปีก่อนมีญาติเพียงคนเดียวที่
ろくにさんねんまえだったか。あいつの兄貴が、
อ่าก็ดันมาตายซะ
うちの病院で息を引き取って、
เห็นว่าถูกชนตอนนั้นพลังวิญญาณของนายเป็นยังไงเ
たった一人の。
当時貴様の霊力は？
ทียบตอนนี้ไม่ได้เลยถึงตอนนี้เพิ่งจะเห็นวิญญาณ
今ほどじゃねえよ。
ชัดแจ๋วนี่แหละทำไมเหรอตั้งแต่เมื่อกี้ละไม่มีอะไรในคืนนั้นนะฮะ
ここまで霊が見えたり、バッチリ、なんなんだよ。
いや。
อ่ามีคำสั่งนะครับคำสั่งเหรอ
指令だ。
อ่าทำไงโอ้โดนวิญญาณอีกละ อุ้ย อย่ามัวเมอมัวเอ๋ยสิเลี้ยงที่หัวมันนะฮะมาใหม่ละตัวฮอโลมาใหม่ละกัน
ぼーっとするな、頭を狙え。
ดูกันต่อครับผม ใบหน้าเมื่อกี้มันไม่ใช่ของอิโนเอะนี่
今のあいつの顔、
ฮอโลเดิมทีก็คือวิญญาณคนธรรมดานี่แหละ
井上の兄貴だ。
ホローとは
เกลียดและโศกเศร้าเหล่าวิญญาณที่คงอยู่ในโลกมนุษย์เมื่อไม่ถูกการส่งวิญญาณ
すべてもと恨みや悲しみ、現世に思いを残す者の魂は
และถูกทอดทิ้งจะใช้ชีวิตแบบเดียวกับ
なかなか我々に梱装されることなく
ที่เป็นโฮโลครับแล้วกลายเป็นโฮโล
放置される。
ก่อนจะเป็นนะ
そして自らある。
อ่าทำไมพี่ชายของเอะจึงจู่โจมฉันล่ะโฮโลเป็นวิญญาณที่
でもなぜ井上の兄貴が俺を。
โซ่กำขาดทำให้ถูกกัดกินจน
ホローとは落ちた魂だ。
อกเป็นรูหมอนั่นที่กลายเป็นโฮโลแล้ว
ホローとなった奴の魂は
กินนายไม่สำเร็จ เพื่อเติมเต็มหัวใจที่ขาดหายไปสุดท้ายก็จะ
貴様を食うことに、なくした心を埋めるため、
ตามหาไปเรื่อยๆอ่า
生前最も愛した者の魂
วิญญาณที่
を求めるはずだ。
มันรักมากที่สุดก่อนตายอ่าไปครับผม ไปเรื่องราวของก่อนนี้เป็นฝีมือของพี่ชายอิ
昼間、井上の足に大きな
じゃあ、
โนเอะสินะ
あの事故も井上の兄貴の仕業なのかよ。
อืมผู้หญิงคนนี้ตกอยู่ในอันตรายแล้ว
あの女が
ในเวลาเดียวกันทางด้าน
危ない。
อิโนอุเอะ โอ้โหโดนพี่ชายตัวเองที่เป็นโฮโลโจมตีนะ เศร้านักอืม
悲しいな、
โอ orihime ลืมแม้กระทั่งเสียงของฉันและลืมไงก็หกพี่ชายฉันไม่ทำ
織姫。俺の声も忘れたのか。
อย่างนั้นเด็ดขาดโอ้โหแล้วก็โดนจับอ่าฉันเหงามากเลยเธอค่อยลืมฉันแล้วสินะ
寂しかったんだ。
ไม่ได้ยินที่ฉันพูดแล้วยังยังช้ากับฉันฉันจะฆ่าเธอก่อนโอ้โหแล้วก็อิจิโกะก็มาช่วยนะฮะ
だろうとお前が俺のことを忘れてしまうの。やめろ！
อืม อ่า
てめえな。兄、後から生まれてくる妹や、
โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปก่อนนะดูมันจะยืดยาวนะฮะ
それを兄貴が妹に向かって殺してやるだなんて。
อ่าตัดไปเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ดูรูปแบบการเล่นอื่นนะครับผม
でも言う！
อ่าเวลาตัวละครที่มี skill การใช้ตรงนะฮะตรงรูปโปรไฟล์มันจะขึ้นคำว่า skill อย่างนี้นะครับผมและการโจมตีมันจะรุนแรงขึ้นนะครับผม ไม่โอ้โหฟันทีเดียวตายเลยนะฮะ โจมตีโจมตี นี่โดนฟันโดนฟัน แล้วก็โจมตีต่อครับผมรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้ยากนะฮะแล้วตรง speed ตรงนี้ตรง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเพิ่มอ่าทำให้การโจมตีรูปแบบของเกมมันไวขึ้นนั่นเองเราเพิ่มสักสองสินะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ulti แต่ตัวมาแล้วใช้เลยนะฮะ ฟันไปเลยครับผม ดูกันต่อครับ นี่นะยิงกระสุนเลยติด critical ด้วยครับผม
そうか。ならば仕方あるまい。
ตายแน่โดนฟันเรียบร้อยอุ้ยอีกนิดนึง อือหืออือหือเกือบเกือบฟันอีกทีก็น่าจะตายแล้วล่ะ ไปเรียบร้อยฮะ สุดขั้วยนะฮะผ่านด่านอีกแล้วครับผมช่วงแรกก็ไม่ได้ยากอะไรนะตัวละครที่มีให้ก็ ก็เก่งพอสมควรนะฮะในระดับหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วผมคลิกผ่านไปเลยเนาะ
このままいても
อ่าแล้วจากนั้นครับผม
いずれ。
ก็ตัดบทมาที่นะครับผมบทที่หนึ่งตัวแทนยมทูตคนใหม่นะครับผมอ่าก็จะเข้าสู่บทเกมแบบอ่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับผมตอนนี้เราก็จะ อ่ามีอิสระในการเล่นแล้วครับผมอ่าคลิกเข้าไปครับผมมาในคลิกตรงลูกศรย้อนกลับก่อนเนาะ คลิกตรง quest นะครับผมเพื่อรับครับผมนี่ครับผม แล้วก็คลิกตามมันก่อนเนาะ แล้วก็ไปอัญเชิญสุ่มครับผม หนึ่งครั้ง วันหนึ่งจะสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งครับผมแล้วก็ได้อิโนอุเอะมาครับผมยืนยัน แล้วก็ back กลับนะฮะ จัดแนวรบนะครับผมแล้วก็จัดอัตโนมัติได้เลยนะครับผม back กลับเลยทำตามที่มันต้องการบอกกันนะฮะแล้วก็ login นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับผมวันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ครับผมโทชิโร่ในวันที่เจ็ดนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่เล่นเนี่ยเฝ้ารอคอยนะแล้วก็จะได้ตัว เอส เอส อาร์ มานะจะได้เป็นอืมมีตัวละครให้เราเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้คือตัวแนวทางตัวหนึ่งครับผมแล้ว login เจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนต่อสู้กันก่อนเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ามาเนื้อเรื่องอีกละอันนี้ผมจะข้ามไปก่อนเนาะคลิกข้ามไปเลยครับผมจะได้ไม่ไม่เป็นการ
しかしまあ。
驚その。
เสียเวลา อ่า ก็คลิก quest เลย อืมตอนนี้มันยังบังคับให้เล่นอยู่นะ เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะครับผม คลิกไปก่อนฟันฟันฟัน ฟัน แล้วก็กดอืมเรียบร้อย ดูกันครับผม ต่อด้วยครับผม ฟันแล้วก็กดฟัน พลังโจมตีรัวๆเลยฮะโดนโจมตีครับผมอิโนอุเอะครับผมโดนพิษไปด้วยหรือเปล่า อ่ะ ulti นะครับผมของอิโนอุเอะเนี่ยจะเป็นการนะครับผมฮิวให้กับมาฝั่งเรานั่นเองครับผมมาดูการโจมตีกันต่อนะ ช่วงแรกๆมี สาม สี่ ตัว สาม ตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่านด่านบทที่หนึ่งได้อย่างอ่าไม่ยากนะครับผม ไปดูกันต่อนะฮะ ก็ตัดเข้าสู่เนื้อเรื่องอีกแล้วแล้วก็คลิกข้ามไปเลยครับผม อ่าโอเค เส้นทางโชคตรงนี้ก็เราก็เก็บ อ่าหยกวิญญาณนะเพื่อเอาไว้สุ่มตัวนะครับผมถ้าเราอ่าผ่านด่านนะครับผมด่านที่ สองจุด สองจุดสี่ เราก็จะได้ตัวตัวนี้มานะฮะนี่ครับผมอ่าซาโดะนั่นเองครับผม
それがこれだ。
ช่วงแรกก็จะแจกประมาณนี้เนาะ
ディアブロ。
เราก็เก็บอะไรไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเก็บอ่า
ラス・イスキエルダ・
หินวิญญาณเนี่ยไปสุ่มตัวละครนะครับผมอ่ากลับไปก่อนนะครับผม
ディアブロ。
โอเค อย่าลืมไปเก็บของด้วยนะฮะด่านแรกที่เราผ่านเนี่ยนี่ครับผมมันก็จะมีของให้เราเก็บนะครับผม อ่ามาอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผม ล็อกอินเจ็ดวันอ่าวันที่สองเราก็จะได้นะครับผมตัวละคร เอส เอส อาร์ มาอีกหนึ่งตัวนะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรง อ่าตัวละครนะนี่ครับผม อ่านี่ครับผม matsumoto นั่นเองนะถ้าเราเล่นครบไปเจ็ดวันเราก็จะมีตัวละครหลักๆให้เราเล่นละหนึ่ง สองใช่ไหมอิจิโกะเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าตัว เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งที่ที่พอจะได้ฟรีนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้แหละฮะนี่ครับผม อ่าอิชิมารุนั่นเองครับนั่นก็คือถ้าเราเก็บตัวละครนะครับผมเราเปิดตัวละครได้เยอะๆนะฮะมันก็จะได้ อ่าสัญลักษณ์นี่ครับผมนี่ชิ้นส่วนนะครับผมของอิชิมารุนะครับมานะครับผม นี่มันก็ถ้าครบนะครับผมห้าสิบชิ้นเมื่อไหร่เราก็จะได้ตัวนี้ฟรีมาอีกหนึ่งตัวเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ นะฮะนี่ เปรียบเทียบพลังลบอันนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบเป็นตัวละครที่โหดมากเลยนะกับตัวละครตัวนี้นะครับผม นี่ฮะเป็นตัวละคร ยู อาร์ เนี่ยนะฮะกับ kenpachi นะครับผมถ้าพลังนี่ครับผมตรงที่ผมชี้เนี่ยคล้ายๆใกล้ๆกับอ่ารูปโปรไฟล์ของอิจิโกะเนี่ยถ้าเราได้ แปดหมื่น เมื่อไหร่ครับผมเราจะได้นะครับผมเปรียบเทียบพลังลบแล้วก็ได้ตัว kenpachi ตรงนี้มาเล่นแบบฟรีๆนะฮะโอ้โห นี่ฮะ สายฟรีก็อยู่ได้นะครับผมมาดูเรามาเก็บ quest กันต่อนะครับผม มันมีอะไรให้เราเก็บฟรีเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็ฟรีนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงกอบกวยของคนที่นะครับผมเล่นใหม่แรกๆเลยนะครับผม นี่ครับผมอย่าลืมมาเก็บกันนะครับผม นี่ฮะสิทธิพิเศษ อันนี้เราไม่ซื้อเนาะ โอเคนี่ครับผม อ่าอย่าลืมไปตรงศูนย์กิจกรรมด้วยนะครับผมไปรับอ่า นี่ฮะ เรียบร้อย นี่ครับผม แล้วก็หนทางที่เราจะได้ตัวละครเพิ่มนะครับผมนั่นก็คือการอัญเชิญหยกนั่นเองครับผม นี่ครับผมสิบครั้งนะครับผมจะได้ตัวละครนะครับผมได้ตัวละครอ่าแบบตัวละครสมบูรณ์แน่นอนหนึ่งตัวนะครับผมนี่อันนี้แต่ถ้าสุ่มแบบอันเดียวเนี่ย หนึ่งครั้งจะฟรีต่อหนึ่งวันแล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอีกหนึ่งครั้งทุกวันนะครับผมตอนแรกมันสุ่มหนึ่งครั้งต่อสองร้อยสี่สิบหยกใช่ไหมมันจะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะแล้วก็คลิกไปเลยครับผม อ่านี่ครับผมถ้าใครโชคดีก็ได้ตัวละครไปแล้วอีกอันนึงก็คืออันนี้เลยฮะ นี่ครับผมนี่ แลกเปลี่ยนอันนี้คือนะครับผมโทเค็นหยกวิญญาณนะครับผมสามารถเอาไว้สุ่มตัวละครได้เช่นเดียวกันครับผม ได้มาจากไหนเอ่ยนั่นก็คืออันเนี้ยเราได้มาจาก quest นะครับผมที่เราทำประจำวันนะครับผมนี่ครับผม อ่า ติดตามบัญชีทาง Facebook ได้ห้าสิบเข้าร่วมเข้าร่วมอ่าผ่านนันเจียนได้ร้อยหนึ่งอ่าโอเคครับผม นี่ฮะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ ทำ quest ทำอะไรไปเรื่อยแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยพยายามผ่านด่านปกติให้ได้ไปก่อนครับผมเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยพอจะต่อกรกับด่านแรกๆได้อยู่เนาะ นี่ครับผมต่อสู้แล้วก็คลิกต่อสู้ไปเรื่อยๆครับผม อ่านี่ครับผมแล้วก็คลิกต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วครับผมคลิกตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเก็บหินแล้วก็เอาไปสุ่มนะครับผมถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ตัวละคร ยู อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ มาครอบครองก็ได้ครับผม อ่าแล้วก็ผ่านแบบนี้ไปก่อนเนาะ ไปดูกันต่อได้เลยครับผมนี่ครับผมเรียบร้อยฮะ อ่า มันก็จะมีครับผมนี่ฮะตาม quest เลยฮะอัพคุณภาพ ตัวละครนะครับผมแล้วก็คลิกเพิ่มได้เลยครับผมอืม อัพตัวละครให้นะครับผมอ่ามันนี่ครับผมพลังมันสูงขึ้นนั่นเองครับผมนี่ฮะพลังก็สูงขึ้นตามนี้เลยครับผม นี่ ส่วนนะครับผมชิ้นส่วนพวกนี้เราก็ได้ตามอ่าด่านที่เราผ่านมานั่นเองครับผมเราก็สามารถถ้าด่านไหนเราชนะมาแล้วเราสามารถคลิกกวาดล้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปเล่นนะครับผมนี่ครับกวาดล้างได้เลยนะครับผมแล้วก็มาคอยมาอัพตัวละครให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับผมนี่ อ่า ประมาณนี้เนาะ นี่ครับผม รูปแบบเกมก็ไม่ได้ยากอะไร level up อีกแล้วนะครับผมนี่แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆเส้นทางโชคชะตาเราก็ได้อีกแล้วหนึ่งชิ้นครับผมนี่เราผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็จะได้ตัวละครที่มันให้มาฟรีให้เราลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการแนะนำเกม BLEACH ครับผมเทพนิรันดร์ครับผมคร่าวๆ อี พี แรกก่อนนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับผมกับ วันพรุ่งนี้นะครับผมผมจะโตไปด้วยกันเราสิครับไม่ใช่ผมเราจะโตไปด้วยกันกับเกม BLEACH ครับผมเทพมรณะนะครับชีวิตนิรันดร์ อี พี สองครับผมเรามาลุ้นกันได้เลยว่าพรุ่งนี้ผมจะเก็บ หินวิญญาณเนี่ยได้ครบ สองพัน แล้วมาสุ่มกันครับผมว่า สิบ ครั้งผมจะได้ตัวละครใหม่อะไรมาเพิ่มครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมอย่าลืมชมกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้กันนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ